วันนี้นะคะตามหลักสูตรเด็กๆจะได้เรียนสองท่านนะคะ ท่านที่หนึ่งมีใครบ้างอ้าวมาดูความหมายก่อนชาวพุทธตัวอย่างคือ
ชาวพุทธตัวอย่างคือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธที่ดี เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและ ควรนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
นะคะชาวพุทธตัวอย่างหรือพุทธศาสนิกชนตัวอย่างก็คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธที่ดี เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและก็ควรนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตเด็กๆเป็นชาวพุทธไหมลูก ใครนับถือศาสนาพุทธอ่ะยกมือขึ้น ใครนับถือศาสนาพุทธยกมือขึ้น เราถือว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะห้องนี้ชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีศาสนาคริสต์ไม่มีศาสนาอิสลาม เราก็ถือว่าในห้องนี้นักเรียนปลายทางก็อาจจะมีหลายศาสนานะคะแต่คุณครู เรียนในเนื้อหาสาระของ ศาสนาพุทธเป็นหลักนะคะวันนี้ ท่านแรกนะคะท่านแรกสมเด็จพระญาณสังวรสุขไก่เถื่อนเคยได้ยินไหม สุขไก่เถื่อนเอ๊ะไก่เถื่อนนี่ไก่ก็คือสัตว์ใช่ไหมลูกไก่เถื่อนก็คือไก่ป่าไก่ที่อยู่ในป่าไม่ใช่ไก่เลี้ยงนะไม่ใช่ไก่ที่เราเลี้ยงนะคะสมเด็จพระญาณสังวร เป็นเป็นชื่อพระสังฆราชนะคะ ซึ่งวันนี้ตามเนื้อหาหนังสือเรียนเด็กๆก็จะมีหนังสือ ในพระพุทธศาสนานะคะ คุณครูก็ เล่าคร่าวๆนะคะสมเด็จพระญาณสังวรสุขไก่เตือนทรงเป็น พระสังฆราชองค์ที่สี่มีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลที่สองนะคะลูกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม นะ ประทับอยู่ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สมเด็จพระญาณสังวรสุขไก่เถื่อนเนี่ยเป็นสมเด็จพระสังฆราชประสูติเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ อ้าวอ่านพร้อมกันดีกว่านะคะ ไก่เถื่อน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก
สองพันสอง
ในรัชกาลสมเด็จพระบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ อ่ะประสูติก็คือเกิดคำว่าพระสังฆราชก็คือเป็นพระ พระ ราชาแห่งสงฆ์นะคะก็คือศาสนาพุทธเราก็จะมีพระสังฆราชนะคะปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นองค์ที่สิบเก้านะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนท่านต่อไป สมเด็จพระญาณสังวรสุขไกเถื่อนนี้นะคะก็คือประสูติก็คือเกิดเมื่อพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหกในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะแต่ว่า ได้เป็น สมเด็จพระสังฆราชในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่สอง นะคะ สังวรเถระ เถระ อ่านะคะเดี๋ยวให้เห็นนิดหนึ่งว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นครองราชย์ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนะคะมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์แล้วท่านเกิดในในสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ว่า นะคะเจริญเติบโตมาบวชแล้วก็ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านะคะก็คือรัชกาลที่สองรัชกาลที่หนึ่งก็ได้เป็นสมเด็จพระญาณสังวรเถระนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อว่าจริงๆแล้วนะคะสมเด็จพระสังฆราชสุขไข่เถื่อนเนี่ยท่านมีพระชนชีพมานานแล้วแต่ทำไมเรายังนำมา มาอะไรคะลูกนำมาศึกษาเรียนรู้ มาประทับอยู่ วัดราชสิทธาราม
ต่อมาใน
สถาปนา ให้เป็น พระสังฆราช กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ไปอ่านชื่อครูซะแล้ว มาประทับอยู่ที่วัดพลับนะคะหรือเรียกว่าวัดราชสิทธาราม ต่อมาในรัชกาลที่สองได้รับการสถาปนาให้เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่นะคะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เรามาดูต่อนะคะในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม นะคะและได้ไปประทับ อยู่ที่วัด มหาเถระ วิปัสสนาธุระ นะคะเพราะ สมเด็จพระสังฆราชสุขไข่เถื่อนเนี่ยได้รับนะคะเป็นพระมหาเถระที่มีพระเกียรติคุณเป็นที่เลื่องลือในวิปัสสนาธุระวิปัสสนาธุระนี่ก็คือนั่งกรรมฐานนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือพระองค์ทรงศึกษาหลักธรรมคำสอน นะคะอันเป็นที่รู้จักกันไปในหมู่ประชาชนว่าสมเด็จพระสังฆราชไก่เถื่อนเพราะทรงสามารถแผ่เมตตาให้ไก่ป่าเชื่องได้นะคะท่าน มีพระเมตตาก็คือเป็นไงล่ะเห็นไหมบทสวดพระเมตตานั่นแหละจะทำให้เห็นว่าแผ่เมตตาไปให้คนที่รักแล้วก็สัตว์ป่าก็เชื่องได้ทั้งๆที่เป็นไงคะลูกสัตว์ป่านั้นต้องมาฝึกใช่ไหมแต่ด้วยความ ด้วยการ แผ่เมตตาด้วยการฝึกนะคะวิปัสสนาธุระก็คือนั่งกรรมฐานแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของนะคะการแผ่เมตตาเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะคือพระองค์ทรงศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเชี่ยวชาญ และรักษาพระวินัยอย่างเคร่งครัด ทรงปกครองคณะสงฆ์ด้วยความเมตตากรุณานะคะ ทรงจัดระเบียบการศึกษาของพระสงฆ์ ในสมัยนั้นได้มีการส่งสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกานะคะ นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีพระเกียรติคุณเป็นที่เลื่องลือในด้านวิปัสสนาการปฏิบัติธรรมทรงแผ่เมตตาให้ไก่ป่าเชื่องเหมือนไก่บ้านได้ พระองค์เป็นที่รู้จักในหมู่ประชาชนว่าสมเด็จพระสังฆราชไข่เถื่อนนะคะคำว่าสังฆราชก็หมายถึงหัวหน้าสงฆ์นะคะลูกหัวหน้าสงฆ์ก็คือหัวหน้าพระ สงฆ์ไก่ป่านะคะไก่ป่าสัตว์ป่าเนี่ยเชื่องหมดเลยเพราะว่าพระองค์มีในเรื่องของบทพระเมตตานี่เองแผ่เมตตาทำให้สัตว์ป่าเชื่องนะคะอ้าวองค์ที่สองที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒโนนะคะสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะคะ มาอ่านต่อนิดหนึ่งนะคะ สมเด็จพระสังฆราชเหมือนกัน เจริญสุวัฒโน สมเด็จ ประสูติเมื่อ โอ้เมื่อมาถึงปัจจุบันนี้ พระชนมายุท่านเก้าสิบแปดนะคะเก้าสิบแปดพรรษาแล้วนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะลูกเป็นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะคะ ที่ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพระชนกก็คือพระก็คือพ่อนะคะชื่อนายน้อยคชวัฒน์พระชนนีชื่อนางกิมน้อยคชวัฒน์ นะคะ ก็คือแม่นะคะพ่อชื่อนายน้อยคชวัฒน์แม่ชื่อนางกิมน้อยคชวัฒน์นะคะ ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นณโรงเรียนประชาบาลวัดเทว สังฆารามทรงบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะคะ บวชเป็นสามเณรก่อนนะคะแล้วพออายุครบบวช ยี่สิบ ก็บวชใหม่ บวชใหม่อีกนะคะแล้วก็ บวชอีกครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนนะคะเป็นพระธรรมยุตเด็กๆก็สามารถจะไปศึกษาเรียนรู้นะคะจากหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้นะคะหรือเราไปค้นคว้า ในเรื่องของประวัติสมเด็จพระสังฆราช อุปสมบทเป็นพระเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะหลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ได้ทรงทำญัตติซ้ำบวชเป็นพระธรรมยุตนะคะ ศาสนาพุทธนี่มีสองนิกายธรรมยุตกับมหานิกายนะคะเด็กๆจะเห็นว่าการปฏิบัติของพระนี่จะไม่เหมือนกัน ที่วัดบวรนิเวศวิหารในปีเดียวกันนะคะสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชทรงเรียนพระปริยัติธรรมและสอบไล่ได้ถึง ปริญญาธรรมเก้านะคะเปรียบธรรมเก้าประโยคนะคะทางธรรมะ เราเรียกว่าสูงสุดของทางพระแล้วพระองค์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระราชาคณะเรื่อยมาตามลำดับ จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะพระองค์ได้รับพระราชทาน สถาปนาขึ้นดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกลำดับที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือยังอยู่ในองค์ปัจจุบันนะคะ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญทรงเป็นชาวพุทธตัวอย่างคำว่าเจริญก็คือชื่อเดิมท่านชื่อเจริญนะคะชื่อเดิมของท่านนะชื่อเจริญและก็ได้รับได้รับเป็นพระสมเด็จพระสังฆราช ก็คือ สมเด็จพระญาณสังวรนะคะสมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นชาวพุทธตัวอย่างที่ดีทรงมีพระวิริยะอุตสาหะขยันหมั่นเพียรเป็นตัวอย่างที่ดีในการศึกษาเล่าเรียนทำไมเอาตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพราะว่าพระองค์นั้นมีวิริยะอุตสาหะก็คือมีความพยายามขยันหมั่นเพียรนะคะในการศึกษาเล่าเรียน จนกระทั่ง ได้ปริญญาเก้าเห็นไหมคะ ตัวอย่างเด็กๆของคุณครูก็นำนะคะนำตัวอย่างอ่ะการนี้อ่านพร้อมกันและการเผยแผ่ สมเด็จพระสังฆราชองค์นี้นะคะท่านเขียนหนังสือมากมายนะคะเป็นหนังสือที่เป็นการเผยแผ่ในเรื่องของศาสนาคำสอนการปฏิบัติทำให้ใครที่อ่านแล้วนะคะสามารถจะนำเอามาปฏิบัติในเรื่องของใจในเรื่องของการฝึกในเรื่องของนะคะการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีคุณครูฝากนะสมเด็จพระญาณสังวร นะคะ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะและนะคะส่วนสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนั้นท่านจะมีในเรื่องของการ วิปัสสนาธุระแผ่เมตตานะคะดังนั้นจะได้เห็นว่าตัวอย่างที่นำมาวันนี้เกี่ยวกับชาวพุทธตัวอย่างก็ฝากเด็กๆนะคะนำไปปฏิบัตินะคะ ท่านเป็น พระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดที่วัดบวรนิเวศแล้วก็นะคะ สมเด็จพระสังฆราชนี่แหละเป็นพระพี่เลี้ยงนะคะที่ดูแล เราจะเห็นว่านะคะ ทุกวันนี้เราก็ยังได้ได้ยินเนี่ยปีใหม่เนี่ยก็จะมีนะคะคำอวยพรจากสมเด็จพระสังฆราชออกมาในวันสำคัญทางศาสนาท่านก็จะมีให้คำอวยพรแก่คนไทยนะคะในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อ่าวันนี้เราเรียนเนื้อหาไม่มากแต่ว่าให้เด็ก